หนูก็กวาดเงี้ยค่ะแล้วแบบว่ามอไซค์แทรกมาเหยียบบุ้งกี๋ไปเลยแล้วมีการยังหันมาว่าเราอีกว่ากวาดไม่มอง
เสียหลักแล้วเขาก็วิ่งฉลับมาเลยนะที่ถ้าพี่ไม่กระโดดหลบก็อาจจะโดนเหมือนกัน
เป็นเพื่อนร่วมงานของพี่นาลีชัยเสนาค่ะ
อย่างจุดของพี่นาลีที่อยู่อ่ะแกก็เสี่ยงอยู่อะนะคะแต่คือว่าคนเราทำมาจนแบบ ชินพื้นที่อ่ะอย่างแกก็คิดว่ามันปกติของแกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
วันที่เกิดเหตุนะคะหัวหน้าให้ลงงานตี 5แต่ว่าป้าแกจะมาตอนเช้าทุกวันอยู่แล้วเป็นสม่ำเสมอทำงานประมาณตี 4กว่าๆตี 5แกก็เกือบจะเสร็จแล้วค่ะวันนั้นน่ะที่แกจะโดนนะคะเพราะมันเป็นตอนนี้มันเป็นเลนเร่งด่วนมันรถมันก็วิ่งเร็วพี่เขาเป็นคนขยันมากเลยค่ะชอบช่วยเหลือค่ะ พูดแล้วก็ <laughs> มันก็เสี่ยงทุกที่อะค่ะพี่คือเราอยู่บนถนนนะคะมัน คือเราก็ระวังตัวเองตลอดนะคะทำงานเราก็จะระวังเรากวาดไปเราก็มองไปอะค่ะ
หวาดเสียวนะเพราะว่าอย่างตัวพี่อ่ะพี่ฝาดพี่ก็คอยระวังแต่ว่ารถราที่มันวิ่งผ่านพี่อ่ะเขาก็ไม่ระวังให้พี่ มันก็แบบว่าถึงได้เกิดอุบัติเหตุกันบ่อย พะเยาจันนาคนะคะเข้างานมาก็ ประมาณ10 ปี แล้วพี่ก็ฝาดตั้งแต่ซอย46เนี่ยคะไปถึงไฟเขียวไฟแดงอันนั้นคือหน้าที่ของพี่
สวัสดีค่ะนรีรัตน์ ภูลเฉลยค่ะตอนนี้ทำงานอยู่ที่สำนักงานเขตบางขุนเทียนค่ะฝ่ายรักษาความสะอาดตำแหน่งกวาดค่ะก่อนออกจากบ้านเราก็ต้องเตรียมเสื้อกั๊ก ก็มีถุงมือแล้วก็มีแมสชุดทำงานเสื้อกั๊กผ้าเนี่ยเป็นเสื้อสะท้อนแสงแบบนี้ค่ะเราต้องใส่ตลอดเลยค่ะเพราะว่าเวลากลางคืนอย่างเงี้ยเวลาแสงไฟกระทบมัน จะช่วยแบบให้มันมีแสงแบบให้เห็นเราอย่างเงี้ยค่ะถ้าบางทีมืดมันก็ยังเห็นเสื้อมีไม้กวาด มีบุ้งกี๋ที่เราจะต้องเตรียม เริ่มงานตี 5ค่ะเลิกงานบ่ายโมงค่ะ8 ชั่วโมงเราคือจะวางบุ้งกี๋กั้นตัวเราไว้แล้วเราก็จะกวาดไป กวาดไปกวาดไปเรามองรถไปค่ะ แล้วเราก็จะเดินกลับมาหยิบบุ้งกี๋ เพื่อจะกลับไปตัก มอไซค์จะชอบแทรกจะแซงอย่างเงี้ยแล้วมาเจอเรามันก็เบรกไม่ทันแล้วค่ะ บางทีเรากวาดอยู่ใช่ไหมคะแล้วบางทีเขาจะแซงรถใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็มาเจอเราก็
ต้องลงจ้ะขยะมันก็จะอยู่ตามริมฟุตบาทเนี่ย เราก็อยู่ตอนถนนเลยไม่ได้อยู่ข้างบนนะเราก็ต้องลงไปข้างล่างพอลงไปข้างล่างเราก็ต้องคอยมองรถ เพราะรถมันจะแบบวิ่งสวนกับเราอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เวลากวาดพี่ก็จะเอารถเข็นเนี่ย กั้นพี่ตัวกั้นไว้แล้วพี่ก็กวาดไปอีกทีนึง
ก็เสี่ยงนะคะแต่ว่ามันดีสำหรับครอบครัวค่ะเบิกพ่อเบิกแม่เวลารักษาได้อะค่ะมันดีตรงนี้ค่ะเสี่ยงก็เสี่ยงแต่เราทำเพราะว่ามันดีกับครอบครัวค่ะ ใช่ค่ะทำเพื่อครอบครัวค่ะ สำหรับหนู วุฒิการศึกษาน้อยตอนนี้ทำตก15 ปีนี้แล้วค่ะ เราได้เงินเดือน 12,000 วันหยุด เราก็ได้เป็น OT ค่ะวันอาทิตย์เราได้420 บาทค่ะ
ถ้าไม่มีพวกพี่เนี่ยพี่ก็ว่ากรุงเทพเนี่ยก็คงจะสกปรกน่าดูนะ ถึงว่ามันจะดูแล้วมันจะ เขาจะเห็นไม่เห็นคุณค่าของเราอ่ะแต่ว่าพี่ก็ภูมิใจนะว่าถึงพี่จะกวาดแค่ระยะแค่80 เมตรอะไรทำนองเนี้ยมันก็ทำให้พื้นถนนเนี่ยสะอาดได้
Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี 2021 คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer 2021 เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบทตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint TODAY สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee